สวัสดีครับ วันนี้เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ ผมก็เลย จะมาทำเค้ก วันแม่ให้คุณแม่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ ขนมให้แม่วันแม่ครับ วัตถุดิบก็มีขนมปัง ไข่ไก่ นมข้นหวานกับนมข้นจืดแล้วก็น้ำตาลครับแค่นี้ง่ายๆครับ
โอเคนะครับ ทำยังครับ
ครับเริ่มทำกันเลยครับ
โอเคครับผม
ขั้นแรกนะครับเราก็ ฉีกขนมปังใส่เข้าไปในเครื่องปั่น 4 แผ่นนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ไข่ 6 ฟอง 1 ฟอง 2 ฟอง ใส่ให้ครบ 6 ฟองนะครับ
ทำไมต้อง6ฟองครับก็คือวันนี้วันที่12เราหาร2เป็น6ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> เกี่ยวกันไหมครับเนี่ย
6นะครับ ครับเจาะ
อันนี้เจาะนมอะไรครับเนี่ย
นี่นมข้นจืดครับเพราะเราจะใช้ทั้งกระป๋อง
ใช้ทั้งกระป๋องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วเราก็จะใช้นมข้นหวานครึ่งกระป๋องนะครับ
โอเค
อุ้ย
นมกระเชาะเลยนะครับ
เจาะสองฝั่งนะครับให้มันออกง่ายๆ เราจะเทนมข้นจืด ไปทั้งกระป๋องเลยนะครับ แล้วก็นมข้นหวานอีกครึ่งกระป๋องครับ แล้วก็ใส่ไปเลย
นี่ยังไม่เป็นขนมก็น่ากินแล้วนะครับเนี่ย <laughs>
คาดว่าแม่น่าจะชอบนะครับ
ไม่ชอบหวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวใส่น้ำตาลทั้งถุงเลยใช่ไหมครับ
<laughs> น้ำตาล
<laughs> นั่นเบาหวานคงขึ้นใช่ไหมครับ
ประมาณ 1%นะครับ
โอเคครับ
โอเค เสร็จแล้วเราก็มาปั่นกันนะครับ ขั้นตอนนี้เสียงดังหน่อยนะครับ ครับเราจะมา เช็คกันว่ามันละเอียดหรือยังนะครับ
ครับ
โอเค ถ้ามันแบบ ว่ามี เศษขนมปังเหลืออยู่ตอนเราเอาไปนึ่ง มันจะได้ texture ที่แบบ มันจะประหลาดประหลาดประเล่มประเล่มนะครับโอเค
โอเคนี่คงใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับนี่คาดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราจะมา กรองที่เราปั่นไว้นะครับ เพื่อให้มัน เวลาเราไปนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีฟองและหน้ามันจะสวยนะครับ
โอเคครับหน้าสวยเหมือนแฟนเราใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs>
แล้วก็ค่อยๆกรองไปนะครับ นี่นะครับพอเรากรองไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่ามันจะมีตรงที่เราปั่นแล้วมันไม่ละเอียดนะครับนี่จะ เป็นวิธีการช่วยทำให้มัน ละเอียดขึ้นตอนเราเอาไปนึ่งนะครับ
โอเคครับผม
หน้าตาประมาณนี้ครับ จะไม่มีเศษ
ละเอียดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะละเอียดขึ้นครับ
โอเคนะครับ
ขั้นต่อไปนะครับเราจะมาทำ น้ำตาลไหม้มาเป็นหน้าของขนมนี้ครับเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป
ครับผม
เริ่มใส่นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะคนมันจนมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลตามชื่อนะครับ
ก็คือน้ำตาลไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่เรากวนน้ำตาลไหมเนี่ยครับมันจะเป็นหน้าหนมเค้กใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะเป็นหน้าบางๆข้างบนครับ
อ๋อโอเคนะครับ เอาเปลี่ยนสีแล้วนะครับตอนนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ นี้ทำไงครับ
นี่ครับเราก็จะเอาน้ำตาล ไปใส่ในแม่พิมพ์ของเรานะครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่ไปเลย
นี่คือแม่พิมพ์นะครับ
นะครับแล้วก็ ใส่ข้างหน้าบางๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยมัน
คงจะหวานมากสังเกตนะครับมดเริ่มมาแล้วนะครับ
มาเร็วมากเลย แล้ว เราก็จะเอาตัวเค้กที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ครับใส่เข้าไป ในแม่พิมพ์นะครับ นี่ใส่ไปนะครับ
มันไม่ผสมกันเหรอครับ
ไม่ผสมกันครับเพราะว่า น้ำตาล มัน มีมวลเยอะกว่า
มันก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
มันจะอยู่ข้างล่างครับ
วิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะเอา เค้กที่เราเตรียมไว้ไปนึ่งนะครับ
โอเคครับ
เราจะใช้เวลานึ่ง 20 นาที ใช้ไฟ อ่อนค่อนไปทางกลางนะครับ ก็ปิดฝาเลย เดี๋ยวอีก 20 นาทีเจอกันนะครับ เราจะมาดูว่าผลงานของเราเป็นยังไงกัน ครบ 20 นาทีนะครับ เราจะมาลองเปิดดูกันครับ หน้าตาเหมือน
มันไข่ตุ๋นนะครับ แต่นี่คือเค้กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ
ต่อไปเราจะมาแซะขอบมันนะครับ ให้มัน เวลาเราพลิกมันเราจะได้เอาออกมาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดู ชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ ว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ผลงานของเรา
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่คือสำเร็จไหมครับสำเร็จนะครับ
สำเร็จครับ
โอเคปรบมือ
นะครับ นี่คือเค้กวันแม่ที่เราทำนะครับ วันแม่ปีนี้ก็ขอให้แม่ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ รักแม่นะครับ
โอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวตอนนี้แม่ไม่อยู่นะครับ
เราจะมาเซอร์ไพรส์แม่ตอนแม่กลับมานะครับ
โอเคครับผมบ๊ายบาย